สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุคน เอฟ ซี แฟนคลับช่องคุณแม่มาแชร์แฟนคลับหมอลำเสียงวิหคพ่อจ๋าลูกจ๋านกพงศกรน้องอาอายสกุณาพรที่รักทุกท่านค่ะมาทักทายกันคือเก่ากับคุณแม่นะคะมื้อนี้มาเว้าถึงวงหมอลำเสียงวิหคค่ะจากทุกๆเวทีที่ผ่านมาทั้งเจอฝนทั้งบรรยากาศดีแต่ก็ยังปังอยู่คือเก่านะคะล่าสุดที่มุกดาหารค่ะพี่น้องปังแห้งปังหลายค่ะจากตอนแรกทั้งทีมงานเพิ่นก็ได้ลุ้นกันค่ะว่าสิมีแฟนคลับมาเบิ่งบ่น้อเพราะว่าอยู่ห่างไกลหมู่บ้านนะคะทั้งมีการย้ายสถานที่การแสดงจากตอนแรกว่าตรงนี้ก็เปลี่ยนไปตรงนั้นจังซี่แหมค่ะอยู่ป่าก็ว่าได้เนาะพี่น้องตามที่ได้เห็นในการไลฟ์สดของเพิ่นหรือการถ่ายทำคลิปเนาะค่ะแล้วก็ลุ้นกันค่ะว่าแฟนคลับหรือท่านผู้ชมสิหลายบ่ในตอนแลงสิมีคนมาเบิ่งเฮาบ่น้อว่าซั่นเพิ่นเว้ากันเนาะค่ะสรุปแล้วนะคะวิกแตกค่ะพี่น้องยอดขายบัตร สามพัน ใบค่ะโดยประมาณนะคะเยอะแยะมากมายสำหรับกำลังใจที่ เอฟ ซี แฟนคลับไปให้กำลังใจด้านหน้าเวทีของหมอลำเสียงวิหคพร้อมกับไปชมผลงานหน้าเวทีม่วนๆจวดๆกันเลยทีเดียวค่ะส่วนอีหล่าอาอายได้ฮอดต้นผ้าป่าน้องอาอายว่าซั่นค่ะมีแม่แม่ เอฟ ซี เฮ็ดมาให้ป๊าดเป็นตาอ่อนซ้อนความฮักความแพงที่เพิ่นมีให้กับน้องอาอายเนาะค่ะพี่น้องสุดยอดมากช่วงนี้น้องอาอายบ่ว่าสิไปไสๆก็แล้วแต่แฟนคลับกลับไปให้กำลังใจอีหล่าแล้วก็ไปชมผลงานด้านหน้าเวทีของหมอลำเสียงวิหคนะคะสำหรับพ่อจ๋านกพงศกรบ่เว้าถึงบ่ได้ค่ะเป็นที่รับทราบกันดีกับแฟนคลับน้องทอฟฟี่เนาะค่ะว่าน้องได้ไปถ่ายทำหรือว่าไปบันทึกรายการหมอลำไอดอลสองที่กรุงเทพแม่นบ่ค่ะทางพ่อจ๋านกพงศกรทำหน้าที่แทนน้องบ่ว่าสิเป็นแดนเซอร์หางเครื่องขึ้นเต้นแทนน้องรวมถึงขึ้นโชว์กับน้องปริมแทนน้องทอฟฟี่นะคะพี่น้องป๊าดสุดยอดอีหลีเพิ่นไปขึ้นเต้นสิบ่เมื่อยสิบ่เหงื่อแตกพุ่นบ่ว่าซั่นก็สิมีอยู่นั่นล่ะเนาะพี่น้องแต่ว่าด้วยความที่เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำแม่นบ่ค่ะบุคลากรในตรงนั้นหยุดไปผู้หนึ่งเพิ่นก็ไปทำหน้าที่แทนอุ้ยอ่อนซ้อนหลายพี่น้องอ่อนซ้อนหลายเบิ่งดูล่ะเฮ็ดได้ทุกอย่างอีหลีพ่อจ๋านกพงศกรเพราะว่าตั้งแต่อดีตเพิ่นก็เคยเป็นแดนเซอร์มาก่อนเนาะค่ะและเพิ่นก็พลิกผันมาเป็น อ่าศิลปินหมอลำเป็นนักร้องจนในที่สุดก็ได้เป็นผู้นำองค์กรหรือว่าเป็นเจ้าของวงแม่นบ่ค่ะสุดยอดมากยอมรับว่าเก่งสุดๆนะคะสำหรับพ่อจ๋านกพงศกรเนาะ บัดนี้เฮามาเว้าถึงเรื่องราวของการแสดงบนเวทีของเพิ่นลำเรื่องต่อก่อนกันค่ะน้องแพรวธิดาหรือว่าน้องโอ๊ตฉลองชัยแล้วก็หลายๆคนรวมถึงอีหล่าอาอายนี่ป๊าดพี่น้องเบิ่งฉากนั้นยามใดน้ำตาซึมตามค่ะอิทธิพลคนสัวสาน้ำตาโสเภณีนั่นแหมมาพูดแท้ค่ะ นางเอกแพรวธิดาเล่นได้โอ้ยเนาะพี่น้องค่ะบอกเลยว่าเรียกน้ำตาพี่น้องด้านหน้าเวทีก็ น้ำตาซึมเช็ดน้ำตาคือกันล่ะค่ะส่วนเฮาที่เป็นคนชมอยู่ทางบ้านเบิ่งยามใดก็บ่น้ำตาตื้นยามนั้นค่ะพี่น้องเล่นกันได้เก่งมากๆถึงบทถึงบาทตีบทแตกก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะเก่งมากๆเลยนะคะทุกคนทำได้ดีมากๆและกำลังใจด้านหน้าเวที คือเก่าคือเดิมนั่นล่ะค่ะความฮักความแพงของแฟนคลับ บางท่านก็ติดตามมาจากต่างจังหวัดต่างอำเภอนะคะเพื่อที่สิมาชมผลงานด้านหน้าเวทีแล้วก็มาให้กำลังใจลูกๆค่ะศิลปินหน้าใหม่ๆที่เข้ามาก็ล้วนแล้วแต่ มีความสามารถกันทั้งนั้นค่ะเป็นตาอ่อนซ้อนหลายนะคะฤดูกาล นี่เสียงวิหคสุดปังอลังการพร้อมนะคะ แล้วคุณแม่ก็อยากเว้าถึงอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องที่ การโหวตให้น้องได้เป็นหมอลำอันดับหนึ่งของ วงการหมอลำนะคะ ตอนที่คุณแม่ได้ไลฟ์สดเมื่อมือสองมือที่ผ่านมาเนาะค่ะก็มีแฟนคลับหลายๆท่านเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็มีท่านหนึ่งค่ะบอกว่าถ้าเว้าแบบนี้สิบ่ติดตามว่าซั่นเว้าหยังว่าติค่ะ คุณแม่ได้นำความคิดเห็นของบอสนุนั่นล่ะค่ะมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังในไลฟ์นะคะบอกว่าทางบอสนุได้แนะนำว่าอ่าถ้าสิให้การสนับสนุนให้กำลังใจลูกๆอีหลีหรือว่าให้กำลังใจน้องอ๊ะอายอีหลีเข้าไปฟังเพลงน้องหลายๆหรือว่าเข้าไปให้กำลังใจลูกๆเข้าไปซื้อบัตรกลุ่มปิดไปชมคลิปไปชมผลงานไปกดไลค์กดแชร์ให้ลูกๆสิบ่ดีก็ลือถ้าไปโหวตมันเสียเงินเสียทองอีหยังประมาณนี้แม่นบ่ค่ะ แต่ เอฟ ซี ท่านนั้นก็บ่เข้าใจว่าคิดจั่งใดเพิ่นก็เลยเข้ามาคอมเมนต์ประมาณว่าถ้าคุณแม่เว้าแบบนี้ก็สิบ่ติดตามว่าซั่นค่ะ ตามจริงแล้วอันนั้นมันเป็นการที่เพิ่นแนะนำแต่ถ้า เอฟ ซี ท่านใด ที่มีความฮักหรือว่าอยากให้น้องขึ้นแท่นเป็นอันดับหนึ่งก็สามารถเข้าไปโหวตได้คือเก่านะคะ ถ้าท่านบ่คิดเล็กคิดน้อยนะคะ กับการที่ว่าเฮาโหวตแต่ละเทื่อเฮาก็มีค่าใช้จ่ายนั่นแหมค่ะ เข้าไปโหวตโดยไม่คิดอะไรมากก็เข้าไปโหวตกันคือเก่าค่ะ เพื่อที่สิให้น้องได้ติดอันดับ ส่วนสิขึ้นแท่นที่หนึ่งที่สองที่สามอันนั้นเป็นกำลังใจของศิลปินนะคะ ถ้าได้ขึ้นแท่นศิลปินก็สิมีกำลังใจหลายขึ้น อันนั้นก็แม่นนะคะ ก็แล้วแต่พิจารณาของท่านนั้นๆนะคะ ที่สิเข้าไปโหวตให้น้องนะคะ ต่างจิตต่างใจต่างมุมมอง ต่างความรู้สึกคือว่านั่นล่ะค่ะ ท่านใดที่มีใจสิเข้าไปโหวตให้น้องก็ขอให้เข้าไปโหวตก็แล้วกันนะคะ ไปโหวตกันหลายๆค่ะบ่ได้ปิดกั้นหรือว่าบ่ได้ห้ามนะคะ แต่ว่าคุณแม่เว้าถึงทางบอสนุเพิ่นได้ออกมาเว้าแบบนั้นสู่ฟังเท่านั้นแหมค่ะในมื้อที่คุณแม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังคุณแม่ก็บ่ได้ว่าหยังเนาะค่ะเนาะกับคอมเมนต์นั่นนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมรับฟังค่ะ ส่วนน้องอ๊ะอายกำลังใจก็คือ ท่านใดที่ไปหน้าเวทีก็ไปให้กำลังใจอีหล่าค่ะ แล้วก็ไปฟังเพลงอีหล่าหลายๆ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เข้าไปฟังบ่ว่าสิเป็นเพลงของศิลปินอื่นๆพร้อมนะคะในวงเนาะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า
สี่แปดศูนย์
โอ้หนึ่งสี่แปดศูนย์
แปดศูนย์นะพี่น้องไม่จะเริ่ม
เอาไปหาเลยนะตัว